การที่เราทั้งหลายจะได้มาเสวนาธรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ถ้าบุญไม่มีจะได้ไปเกิดในที่ที่ไม่ดี แม้แต่เกิดเป็นคนก็ไม่มีโอกาส ดังนั้นเราต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์สร้างความดีจะได้มาเกิดในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อมาเกิดในที่ดีสถานที่ดีแล้ว ก็จงเอาความดีต่อยอด เหมือนเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินให้ดีถึงจะออกดอกออกผลได้ใช่ไหม เราก็เช่นเดียวกันวันนี้เรามาใส่ปุ๋ยแห่งความดี มาสร้างบุญสร้างบารมี กุศลนี้จะนำส่งให้ถึงความสำเร็จ ขอหนึ่งคำถาม ช่วงบ่ายค่อยเดินจงกรม
ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะขอโอกาส
อนุโมทนา
ค่ะ หนึ่งคำถามคำถามแรกนะคะตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องข่าวดังนะคะเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุนะคะอยากจะนมัสการถามพระอาจารย์ว่า ตอนนี้ พุทธศาสนิกชนเริ่มหวั่นไหว เริ่มมีความรู้สึกว่าการทำบุญจะได้บุญมากกว่าบาปหรือยังไงเพราะหลายๆปัจจัยที่โยมทำบุญไปแล้วพระอาจจะเอาไปใช้ ไม่ถูกตามวัตถุประสงค์ก็เลยอยากจะนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นะคะ ว่า ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเดี๋ยวนี้มีข่าว ส่วนใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนามากมายเราจะตั้งมั่นในการกระทำความดีโดยยึดหลัก อย่างไรคะพระอาจารย์นมัสการ
อนุโมทนาในคำถามการฟังที่ดีจะมีปัญญา ถึงจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าเรามีความเคารพในการเป็นผู้ฟังที่ดีความดีก็เกิดที่เราเมื่อกี้ครูอาจารย์มีคำถามว่าในสถานการณ์แบบนี้เช่นนี้ข่าวคราวต่างๆหรือทำบุญไปแล้ว มีข่าวคราวขึ้นมาเกิดความรู้สึกไม่ดีจะทำอย่างไร พุทธบริษัททั้งหลายองค์พระศาสดากล่าวว่าให้ดูก่อนให้ดูก่อนแต่เราทั้งหลาย มีใจอ่อนมีจิตเมตตาไม่ดูก่อน ด่วนอยากได้แต่บุญก็เลยโอนไปออนไลน์ไปออนไลน์ไปทีนี้ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ย จะทำสิ่งใดเขาจะมาดูก่อน เข้ามาดูมาใช้สติปัญญาพระคุณเจ้าขาดเหลือสิ่งใด แล้วค่อยกระทำลงไปโดยตรง จะไม่ใจร้อนตอนนี้เราไม่ดูก่อน มีแต่ฟังตามๆกันมาสืบต่อกันมาและคิดว่าจะเป็นกุศลใหญ่ รีบทำแบบสบายๆ ลงแรงน้อย แต่จะได้บุญเยอะ ก็เลยออนไลน์ไป ออนไลน์ไป โยมบางคนโอนไปเป็นแสน แต่ก็ไม่ได้แสนช้ำ ก็มาถามพระอาจารย์กัน จะทำอย่างไร พระอาจารย์เลยบอกว่า ต่อไปนะ ให้ดูก่อนไม่ต้องรีบ สร้างบุญที่ตัวเอง สร้างตนให้เป็นคนดี จนถึงที่สุดแห่งความดี ให้วางจิตไว้ในจิตแรก ที่ตั้งใจเป็นกุศลและโอนออนไลน์ไป นั่นแหละคือจิตดวงแรกที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้น้อมไปอยู่ตรงนั้น ให้ย้อนไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็จบไป ไม่อาลัยในทาน ไม่ต้องคาดหวัง จิตที่เราทำในขณะนั้นเป็นกุศล ให้ดำรงกุศลนั้นไว้ ส่วนผู้รับจะไปต่อยอดสิ่งใด ก็เป็นวิบากกรรมของบุคคลนั้นไป ดังนั้นการทำบุญในพุทธศาสนาหนึ่ง ให้มีความเพียรด้วยตนเอง เข้ามาดูเข้ามาศึกษาก่อนว่า ท่านขาดเหลือสิ่งใด แล้วก็ทำลงไปเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเจ้าภาพเป็นอันไปเลย และแม้ที่สุดให้สร้างตนเป็นคนดี ความดีที่เราสร้างเพียรมันจะหนักแน่นยิ่งใหญ่กว่า มุ่งมั่นกว่า ดังนั้น ให้ตั้งมั่นเอาไว้ แยกแยะให้ออก ศรัทธาเรายังเหมือนเดิมไม่หวั่นไหว ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ความตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่าได้หวั่นไหว ขอให้เรามีความประสงค์ถึงองค์พระศาสดาอนุโมทนา
สาธุค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อ10อย่าง ต้นกล้าต้นธรรม พระอาจารย์จะเล่าให้ฟัง 10 อย่างที่ไม่ให้เชื่อ 1. อย่าเชื่อโดยถือฟังตามกันมา ที่เราได้ยินได้รับทราบ อย่าเพิ่งเชื่อ รับไว้พิจารณาก่อนด้วยกระบวนการแห่งสมาธิปัญญาและสติ 2. อย่าเชื่อ โดยทำสืบต่อกันมาเรียกว่าประเพณี สิ่งนั้นดีสิ่งนี้ถูก อันนั้นคือการทำสืบต่อกันมา อย่าเพิ่งเชื่อ รับไว้พิจารณาก่อน 3. อย่าเชื่อโดย เล่าลือกันมา เล่าขานกันมา อันนี้ไกลเราออกไปแล้ว เขาร่ำลือว่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เป็นอย่างนั้น ร่ำลือกันไป เราก็น้อมใจเชื่อ วิ่งตามกันไป พระศาสดาบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ข้อที่ 4 อย่าเชื่อโดยอ้างตามตำราคัมภีร์ต่างๆ รับทราบพิจารณาได้ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ รับไว้ก่อน ให้มีสมาธิตั้งมั่นก่อน ประการที่ 5 อย่าเชื่อด้วยตรรกะว่าควรจะใช่ คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ 5 อย่างแล้วนะ อันนี้องค์พระศาสดากล่าวที่ เมืองเกสปุตตคาม ชาวกาลามะ หรือการามสูตรไปแต่ถามพระศาสดา เพราะว่ามีเจ้าลัทธิมากมายเกิดขึ้น ลัทธินั้นก็ว่าดี ลัทธินี้ก็ว่าดี มีคำสอนแตกต่างกันไป ชาวบ้านอย่างเราสับสนทีนี้ จะทำอย่างไรเนาะ ก็เลยไปกราบทูลถามองค์พระศาสดาว่า ควรจะทำอย่างไร พระศาสดาพร้อมพิสูจน์คำสอนของพระองค์จึงตรัส เหตุผลในการพิจารณาว่าอย่าเพิ่งเชื่อในอาการ10อย่าง 5อย่างแล้วนะ อย่าเชื่อด้วยฟังตามกันมา ประเพณีทำสืบต่อกันมา อย่าเชื่อเพราะข่าวล่ำลือ อย่าเชื่อเพราะถือตามตำรับตำราตามคัมภีร์ อย่าเชื่อเพราะตรรกะ ส่วนตนคิดว่าใช่ ข้อที่6อย่าเชื่อเพราะอนุมานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนี้ คิดเอาไว้ว่าจะแบบนั้น ข้อที่7อย่าเชื่อเพราะเอาความรู้สึกตนนี้ตัดสินว่ารู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าไม่ใช่ อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเชื่อเพราะตรงกับทฤษฎีที่ตนเองถือทำอยู่ปฏิบัติอยู่ เขาทำแบบนี้เขาว่ามาก็ใช่ไม่ได้ ข้อที่9อย่าเชื่อเพราะบุคคลนั้น ควรเชื่อถือ และข้อที่10อย่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ให้รับรู้รับทราบแล้วลงมือปฏิบัติดูก่อน
นมัสการค่ะ ก็อยากจะถามเรื่องชู้สาวนะคะ ถ้าเราเกิดเผลอไปทำอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วเราจะ เกิดบาปกรรมแบบใดคะ
วิบากกรรมของศีลข้อที่3โดยเจตนา จะเป็นคนที่มีแต่เวรมีแต่ภัยหาความสำเร็จไม่ได้มีศัตรูเยอะ บริวารก็ไม่เชื่อฟังดังนั้นเมื่อทราบว่าผิดก็ให้หยุด อย่าทำเพิ่มทุกคนย่อมผิดพลาดได้กรรมนั้นก็จะเบาบางจางคลายไปแต่ถ้าเราทำด้วยเจตนา ศีลทุกข้อนะจะมีนรกเป็นหลัก แต่เศษกรรมรองลงมาใช้ชีวิตก็จะมีปัญหาในเรื่องคู่ครองไม่สำเร็จโดนแย่งมีแต่ปัญหาหาความสุขไม่ได้ตลอดชีวิต บริวารลูกก็ไม่เชื่อฟัง แม้แต่เพื่อนฝูงเพื่อนพ้องในการคบค้าสมาคมในการทำธุรกิจก็ไม่สะดวกทั้งอย่างขัดข้องไปหมดดังนั้นวิบากกรรมข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ที่ไม่สมปรารถนาทุกภพชาติเรื่อยไป และถ้าเป็นชายผิดแล้วจะเกิดเป็น หญิงก็ยังไม่ใช่จะเป็นกระเทยก่อนเมื่อมาเป็นหญิงสมบูรณ์แบบก็จะมีปัญหาเรื่องคู่ครอง บริวารไม่เชื่อฟัง พระคุณเจ้าพระอาจารย์มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ขอยกตัวอย่างพระคุณเจ้าอานนท์ พุทธอุปถากองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ย้อนไปในอดีตชาติ พระคุณเจ้าอานนท์นี่เป็นลูกชายช่างทองมีเงินมีทองมากเป็นลูกเศรษฐีว่างั้นเถอะหน้าตาก็หล่องามมาก แล้วไปคบเพื่อนไม่ดีลูก เพื่อนนี่มาชวนนะเฮ้ยเป็นผู้ชายต้องไปเที่ยว ทีนี้ บังเอิญไปชอบภรรยาเขา ไปมีชู้กับภรรยาเขาโดยเจตนา รวย ผิวพรรณดีผ่องใสเปล่งปลั่งดังทองหน้าตาดี ก็เลยทำชู้โดยเจตนาผิดศีลในชาตินั้น ผิดแล้วนะ ชาติที่สองทีนี้ ตามหลักแล้วต้องไปตกนรก แต่กรรมนั้นยังไม่ให้ผล เพราะชาติก่อนทำบุญไว้เยอะ บุญมาหนุนอีก ชาติที่สองเกิดมาเป็นเศรษฐีอีก คนรวยอีก แต่ชาตินี้คบเพื่อนดี มีสัมมาทิฏฐิ ไม่ทำผิดในตอนนั้นอีก ไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดฟังธรรม ให้ทาน ปฏิบัติตลอดชีวิตในชาติที่สองที่เป็นเศรษฐี ทำแต่ความดี ตรงกันข้ามกับชาติที่หนึ่ง ชัดเจนนะ ชาติที่สามทีนี้ พอชาติที่สามผลจากชาติที่หนึ่งที่ไปทำชู้กับภรรยาเขานั้น มาส่งผล ทั้งๆ ที่ชาติที่สองทำบุญตลอดชีวิต ไม่มีใครทำน้อยเท่าอดีตพระคุณเจ้าอานนท์เลย ทำมากที่สุด แต่ชาติที่สามทำไมต้องไปตกนรกหมกไหม้อยู่นานแสนนาน เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจก็จะกล่าวว่าทำดีไม่ได้ดีใช่ไหม แต่มันมีเหตุผลที่ส่งมาอยู่ ดังนั้น ชาติที่สามพระคุณเจ้าอานนท์ตกนรก ตลอดชาติไฟเผาไหม้อยู่ยาวนานมาก ร้อนแดดเนี่ยเรายังเข้าร่มได้ แต่ไฟนรกไม่มีคำว่าดับ ร้อนตลอดเลย เศษกรรมที่นี่ เศษกรรมพ้นจากนรกชาติที่สี่ ชาติที่สี่แล้ว ตามไม่ทันนะ เศษกรรมที่เบาบางนั้นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นลา ลาตัวผู้ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีรถที่จะเข็นของ เขาจะใช้ลานี่ลาก เอาของขึ้นเกวียนก็ใช้ลากของอย่างเดียว ทีนี้เขากลัวมันจะดื้อ ก็เลยต้องนำลานั้นไปตอน เจ็บปวดโดนทุบ ร้องไม่ได้นะ ผิวนี่ดำเกรียมตลอดทั้งชีวิต ไม่มีความสุขเลย เจ็บปวดแล้วก็ใช้งานอย่างหนัก ตายไปกับความทุกข์ทรมานนั้น ยังไม่หมด ชาติที่ห้า เกิดเป็นลิง ลิงอยู่ในป่า ลิงเนี่ยเขาจะมีจ่าฝูงลูก พอลิงตัวผู้เกิดขึ้นนี่ จ่าฝูงจะกลัวว่าลิงตัวนี้จะเติบโตเป็นตัวใหญ่แล้วจะเป็นจ่าฝูงแทนเขา พอรู้ว่าลูกลิงนั้นเป็นตัวผู้ พอโตหน่อยก็ไล่จับ จับแล้วก็กัดลูกอัณฑะเลยทีนี้ ที่เดิมอีกนั่นแหละนะ ร้องเลือดนี่ไหลอาบ วิ่งไปนั่งร้องไห้อยู่บนต้นไม้นั่น แทบจะตาย ตลอดชีวิตไม่มีความสุข เศษกรรม ชาติที่หก เศษกรรมมาเกิดเป็นโค โคตัวผู้ตัวใหญ่ขึ้น เบาบางไปแล้วกรรมเบาบางตัวใหญ่ขึ้น ยังไม่พ้นกรรมอีก ลากเกวียน เขาก็จับไปตอนอีก ทรมานแสนสาหัส ลากเกวียนอยู่จนตาย ไม่มีความสุขเลย ชอบโคตัวเมียก็ไปไม่ได้นะ โดนลากของแล้วก็โดนตอนไปแล้ว ชาติที่เจ็ดทีนี้ กรรมนั้นเบาบางนะ ชาติที่เจ็ด ค่อยได้มาเกิดมาเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ ผู้ชายก็ไม่ใช่ มีความทุกข์ทางใจ ไม่มีใครรู้ คุ้มไหมล่ะ ไปสนุกแค่ชาติเดียว ชาติที่หนึ่งที่เป็นลูกช่างทอง มาใช้อีก 3 4 5 ชาติ ตลอดที่ชาติที่7ที่เป็นกระเทย และหลังจากนั้นไปเป็นเทพธิดาบริวารของพระอินทร์ ค่อยลงมาเกิดเป็นชาติที่14 เป็นผู้ชาย ระลึกชาติได้ สำนึกได้ หลังจากนั้นไม่ทำผิดข้อนี้เลย สร้างบารมีเรื่อยมาเรื่อยมาจนได้เป็นพระคุณเจ้าอานนท์พุทธอุปถากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดเจน ก็เลยมาเทศนาบอกว่า อย่าไปพลั้งไปเผลอไปพลาด มันประกอบได้ทุกสิ้นกาลนาน ดังนั้นอดีตก็ผ่านไปแล้ว อย่าไประลึกถึง ปัจจุบันนี้สต็อปหยุด ต่อไปเราจะสร้างแต่ความดี สร้างแต่ความดีทำความดี เหมือนพระคุณเจ้าอานนท์เกิดเป็นผู้ชาย สร้างแต่ความดีเรื่อยมาเรื่อยมา ก็จะสมดังปรารถนา อนุโมทนาในคำถาม
สาธุ
เก่งมาก กล้ามากนะ แล้วก็ได้ประโยชน์
นมัสการค่ะ ขอโอกาสนะคะ หนูได้ยินเพื่อน แต่แกบอกว่าแกไปสอบที่ไหน แกจะสอบติด และก็สอบได้ลำดับต้นๆเสมอ ก็เลยถามว่าอ่านหนังสือไหม ก็ไม่ค่อยได้อ่านมากอะค่ะ แกว่าแต่ว่ามักสวดมนต์ภาวนา แล้วก็มักนั่งสมาธิ หนูก็เลยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่ามันใช่ไหมคะเพิ่น
สาธุในคำถามหน่อย
สาธุ
สา
สา
ต้องพนมมือด้วย
ธุ
ในคำถามที่ครูอาจารย์ถามมา เป็นจริงที่สุด สมาธิเนี่ยนะ ต้องมีการสั่งสม ดังที่พระอาจารย์ให้เรานั่งสมาธิ คือสร้างเหตุแห่งความเฉลียวและก็ฉลาด จิตที่มีสมาธิเขาจะไปดึงข้อมูล เหมือนเราเปิดคอมพิวเตอร์นี่ รีเฟรชเมนต์ มันก็ค่อยโยนสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไอ้สิ่งที่ดีก็จะเรียงไว้ เรียงไว้ เรียงไว้ คือเป็นการจัดระเบียบจิต พระอาจารย์ท่องมนต์สวดปาฏิโมกข์ก็ต้องใช้สมาธิ สวดได้แล้วก็ไปนั่งในสมาธิ ทบทวนในจิต ตัวหนังสือมันก็จะไหลมาไหลมา สิ่งที่เราอ่านมันจะผุดขึ้น ผุดขึ้น ผุดขึ้น จิตเนี่ยเซฟข้อมูลไว้หมด แต่จิตสับสน ถ้าเราทำสมาธิ ทำจิตตั้งมั่น เหมือนน้ำที่ใส่ในถังมีโคลนเราไปเขย่า มันก็จะขุ่นใช่ไหม คือความรู้ทั้งหมดที่เราอ่านหนังสือที่เรียนมารับรู้มา แต่เมื่อใดที่นำถังน้ำไปตั้งไว้นิ่งๆ ตะกอนจะค่อยตกลงไป ตกลงไปเกาะอยู่ก้นถัง แล้วน้ำจะใสขึ้น มีปลากี่ตัว มีอะไรบ้าง เราจะมองเห็นทั้งหมด จิตดวงนั้นแหละที่เขาไปสอบแล้วเขาระลึกได้ อย่างนั้นตอบว่าใช่ที่สุดเลย สมาธิทำให้จิตฉลาด ทำให้จิตระลึกได้ มีสติ ความรู้ที่จะนำไปสอบ ไปเพียรเรียนเขียนอ่านก็จะทำข้อสอบได้ แต่ต้องมีการสั่งสมนะ บุคคลที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือ ไม่ค่อยพูด แต่สอบเก่งเรียนเก่ง เขามีปัจจัยในอดีตชาติ เคยนั่งมาในอดีต ชาตินี้มานั่งต่อเสริมต่อ ก็จะซุปเปอร์คูณทวีสอง แต่ถ้าอย่างเรานี่ชาตินี้ไม่นั่งนี่ ปัจจุบันก็ไม่ได้นี่ มีแต่แซวนี่ ชาติหน้าก็อย่าหวัง ดังนั้นต้องมีหวังตั้งแต่ชาตินี้ สตาร์ท เริ่มทำตั้งแต่ในขณะนี้ อนุโมทนาในคำถาม
สาธุ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปจะไปถึงเขมรค่ะพระอาจารย์
ยังไม่เคยไปตอบได้ไหมนี่
<laughs> นมัสการนะคะขอโอกาสค่ะ ก็คือว่าตอนนี้ที่ดูข่าวนะคะตอนนี้ก็คือดูข่าวเกี่ยวกับ ชายแดนของเราทางกัมพูชาแล้วก็ทางประเทศไทยอะค่ะ เห็นข่าวแล้วก็มีเรื่องเล่าบอกว่ามีทหารเขมรนี่ตายเยอะมากตายเป็นหลายพันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าทหารนี่เหี้ยนแห้งผีทหารเขมรนี่เหี้ยนแห้งมากแบบเป็นตัวโตเลยแม่นอยู่บ่ค่ะแม่นแม่นอีหลีอยู่บ่ค่ะหรือว่าเพิ่นตัวเฮาค่ะนมัสการ
มีใครยังไม่เชื่อ เดี๋ยวจะส่งไป
เอา มีใครยังไม่เชื่อว่าผีมีจริงยกมือ ไปเขมรอยู่บ่
สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องถึงเขมรลูกนะ ภพภูมิหลังตายมีอยู่จริงเรียกว่าสัมภเวสีผีรอเกิดเปตวิสัยเปรตนี่มี12จำพวกผีนี่นับไม่ถ้วนดังนั้น คำถามที่ถามนั่นก็คือหนึ่งบุคคลเขามีกรรมต่อกันเนื่องด้วยกัน สิ่งของสถานที่ที่เขาเกิดเขาคือกรรมจำแนกไปน่าสงสารนะไม่ได้โกรธเขานะน่าสงสารเขาและถ้าถามถ้าเขาเลือกได้เขาต้องเกิดอยู่ที่ที่ดีใช่ไหมลูกแต่บุญไม่มีเลือกไม่ได้ เราทั้งหลายเนี่ย มีบุญ เมื่อเลือกได้แล้วจงทำสิ่งที่เลือกให้ดี ถ้าทำไม่ดีจะไม่ถูกเลือก จะถูกคัดออก ด้วยการกระทำที่ไม่ดีของตนดังนั้น เมื่อถูกเลือกมาดีแล้วก็จงรักษาความดีให้เรา วางลงปรงใจว่าเขามีกรรมต่อกันจึงต้องตายเกิดอยู่ในสถานที่แห่งนั้นไปฆ่ากันคืนไป รบราฆ่าฟันขอให้เราทั้งหลายนี่ จงมีบุญหนุนนำอย่าได้ไปเกิดในที่ที่มีสงครามในยุคที่มีสงครามหรือมีก็จะได้ไปมีส่วนร่วมกับเขาเราขอเป็นผู้ปราศจากเวรภัยใดๆมีแต่ความสุขกายสุขใจเหมือนในขณะนี้ เรายังสามารถมานั่งสมาธิฟังธรรมด้วยความปลอดภัยเดี๋ยวมีอาหารให้กินนี่มีครูบาอาจารย์ดูแลรักษาความดีนี้ไว้ถ้าพลาดเมื่อไหร่อาจจะได้ไปที่โน่น ผีมีแน่นอนพระศาสดาตรัสไว้ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์เจอมาหมด ดังนั้นถ้าอยากจะหายสงสัยก็มาลองทำสมาธิกับพระอาจารย์ก็ได้ เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะเจอ แต่เจอดีนะเพราะทำสมาธิดีนี่เจอเทวดา ลูกศิษย์น้อยมานั่งสวดมนต์ที่นี่ทุ่มหนึ่งนี่มองไปเนี่ยใส่ชุดขาวใส่ชฎาอยู่ต้นนั้นน่ะ ตาเหนือเนี่ยนะ ไม่ได้เข้าสมาธินะอรหังสัมมาทำวัดเย็นนี่เสียงเพราะๆนี่ นายช่างมามุงหลังคานี่ใส่ชุดขาวยืนดูอยู่ตรงนี้ คือเทวดามาอนุโมทนาด้วยมี เราเคยฝันไปไหมล่ะ ฝันว่าเขาไล่เขาทำร้าย อันนั้นคือไปที่ที่ไม่ดีแล้วก็เหนื่อยลูก แต่ถ้าใครฝันดีมันจะลอยขึ้นข้างบนมีความสุข สวยสดงดงามมีความสุขไม่อยากจะตื่นใช่ไหม นั่นแหละชีวิตหลังตายมีอยู่จริง ภูมินี่มี 31 มนุษย์เป็นหนึ่งใน 31 ที่เหลือมีอีกแน่นอน อย่าเพิ่งเชื่อต้องมาพิสูจน์ อนุโมทนาในคำถาม
สาธุค่ะ แต่เขาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรใช่ไหมคะพระอาจารย์ ทำไมตาเนื้อค่อยมองเห็น
การ มันคนละภพภูมิ อยู่กันคนละภพภูมิ การที่ผีจะ ปรากฏกายให้เราเห็นได้ ผีตัวนั้นต้องมีฤทธิ์มาก เคยนั่งสมาธิมีบุญที่จะปรากฏกายได้ ไม่งั้นก็เป็นแค่ความรู้สึก เป็นแค่กลิ่นเหม็นๆ เราเคยได้กลิ่นไหมเวลาไปที่แปลกๆ
ค่ะ
ถ้ากลิ่นเหม็นนั่นคือผีเปรตอสุรกาย แต่ถ้ากลิ่นหอมคือเทวดาคือเทพคือภูมิ ดังนั้น เขาเนรมิตกายได้ครั้งหนึ่งบางทีหมดพลังไปเป็นเดือน ไม่มีฤทธิ์ มีความทุกข์ อยากให้เราช่วยเหลือ แต่ปรากฏกายได้ก็เป็นกายดิบๆกายหยาบๆกายน่าเกลียดอย่างนั้นแหละ เพราะบุญมีแค่นั้น
ค่ะ
เหมือนคนที่จะมาขอข้าวกับเรา ถ้าเขาเป็นคนไม่มีบุญเขาก็อยู่ในสภาพนั้น ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นคนดีที่งามก็แต่งตัวหล่อๆสวยๆมา บุญเขาเยอะกว่า ตามบุญเป็นไปตามบุญน่าสงสารที่สุด ขอให้เราอย่าได้พลัดหลงพลาดไปทางนู้นเลยนะ ถ้าอยู่ในบวรพุทธศาสนาทุกท่านนะ อนุโมทนา
สาธุนมัสการพระอาจารย์ค่ะอีกหนึ่งคำถาม มีเรื่องเล่าบอกว่าคนเขมรนี่เขาโดนสาป พระชัยวรมันเพิ่นว่าแม่นบ่สาปว่าเจ้าเกิดมาย่ำใดก็ขอให้เจ้าฆ่ากันตาย ขอให้มีแต่ศึกสงครามแล้วก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่ากันตายตลอดเขมรอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่าคะพระอาจารย์นมัสการ
เป็นเรื่องของบุคคลผู้ที่มีบุญบารมีที่จะสามารถ สาปแช่งที่จะกล่าวและเป็นจริงตามนั้นได้ และบุคคลนั้นเคยทำกรรมต่อกันไว้ในอดีต พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาน่ะ เขาเรียกว่าเป็นกรรม เป็นเจตนาที่พ่วงกรรม เหมือนกับเทวทัตก็จองเวรกับพระพุทธเจ้า จริงๆ พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตนี่เป็นเพื่อนกันนะ เป็นพ่อค้าทองคำตระเวนไปตามบ้านเล็กบ้านน้อยไปซื้อของเก่า สิ่งใดที่เป็นทองเป็นอะไรก็รับซื้อมาแล้วก็ไปแปรรูป วันนั้นไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เทวทัตเดินไปก่อน ไปหายายกับหลานมีของเก่าอยู่อันหนึ่ง ซึ่งเป็นของดีมีค่า แต่ยายนั้นไม่รู้ เทวทัตไปเคาะดูก็ทราบแล้วว่าโอ้ยนี่มันของแท้ เราต้องกดราคา เราต้องบอกว่าเป็นของปลอมหรือให้น้อยๆ เพื่อกดราคาเดี๋ยว กลับมาก็จะมาซื้อให้ถูกกว่านี้ ก็ไม่บอกความจริง กะว่ากลับมาจะกลับมาซื้อถูกๆ แล้วก็จากไป ทีนี้พอพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้าเหมือนกันนี่ เดินตามทีหลังไปเคาะดู เอ้ยนี่มันของจริง ให้ราคาอย่างมาก ให้ตามเป็นจริง ยายกับหลานพอใจมาก แล้วก็ ด่าว่าเทวทัตโอ้มาโกหกแล้วบอกเป็นของปลอมขายให้พระพุทธเจ้าในอดีตนะ ซื้อปั๊บแล้วก็เดินขึ้นเรือสำเภาวิ่งออกไปเทวทัตย้อนกลับมาจะมาซื้อ ยายด่าด้วยแล้วบอกว่าขายไปแล้วเจ้าโกหกเราโกรธมากวิ่งตามอดีตพุทธเจ้าเรือสำเภาก็แล่นไปแล้วแล้วก็กำทรายขึ้นมา จะขอจองเวรจองกรรมทุกภพทุกชาติดั่งเม็ดทรายนี้ก็แค้นใจมากหลังจากนั้น จิตดวงนี้ที่ผูกเวรเอาไว้นี่กับพุทธเจ้านี่ จะเจอกับพระพุทธองค์ทุกภพทุกชาติแล้วก็ทำร้ายพระพุทธองค์ทุกชาติเลย อันนี้คือเรื่องจริง แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่จองเวรกับเทวทัตไม่มีเวรกับใครก็ได้ตรัสรู้เทวทัตแม้จะได้บวชกับพระพุทธองค์ ก็ไปอเวจีมหานรกด้วยการทำร้ายพระพุทธองค์อีกด้วยจิตที่จองเวรคือตั้งไว้ผิดดังนั้นในคำถามที่ว่า โดนแช่งกันมาใช่ไหมรับเวรกรรมทุกวันนี้ มีนัยยะที่เป็นไปได้ บุคคลนั้นมีคุณแล้วเขาไป ทำร้ายบุคคลที่มีคุณก็สามารถมีอานุภาพ ทำให้เป็นตามคำพูดได้ ไม่งั้นเราจะมีอธิษฐานบารมีหรือที่เราสวดคือเราทำบุญมีบุญก็อธิษฐานให้ตัวเองนี่ได้มีความเจริญได้ ในความตั้งมั่นนั้นอนุโมทนาในคำถามใช่และเป็นไปได้
สาธุ
สา
สาธุ
เยี่ยมมาก very good
นมัสการค่ะอาจารย์ก็คำถามที่หนูจะถามนะคะ ก็เป็น คุณไสยมนต์ดำนะคะ หนูก็อยากจะรู้ว่ามีจริงหรือไม่ หรือเขาอาจจะ โกหกเราหรือเปล่าที่ออกข่าวมาโดนคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆค่ะ ถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นกับเราจริงๆ เราจะต้องแก้ยังไง หรือมันมีจริงหรือไม่ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากสำหรับปัญญาชนคนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้ มีอยู่จริงแต่หากว่าถ้าไม่มีกรรมต่อกันก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งในกระบวนการนี้แต่ก็อย่างว่าเนี่ยถ้าจิตเราอ่อนจะมีการทักให้เราตกใจนี่มากถ้าเราน้อมไปสู่สำนักใดๆแล้วเขาจะว่ากล่าวทักให้เราตกใจก่อนให้จิตเราอยู่ใต้อำนาจเขาก่อน ให้คิดไว้ว่าถ้าไม่มีกรรมต่อกันก็จะไม่ได้เจอถ้าหากเจอแล้วโดนมันต้องใช้กรรมไปแต่ เราต้องตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ช้าหน่อยกรรมถึงจะหมดแต่ก็หมดแล้วหมดเลยถ้าเราใจเร็วด่วนได้ไปหาที่แก้สำนักแก้ถ้ากรรมยังไม่หมดแก้ยังไงก็ไม่หาย ดังนั้นถ้าเป็นกรรมเราเคยกระทำเขาไว้ยังไงก็ต้องชดใช้แต่เราจะใช้ด้วยสติและปัญญา